หรือเปปล่าไเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการดูไขมันหน้าท้องฟูหม,มาหน้อยของเราเราเจ็บัางครั้งครั้งแรกเราก็อยากได้ความเปอร์เฟกต์กลับไปเนาะพอดูเสร็จแล้วทุกคนดูมุมด้านข้างเหมือนกันก็คือแบนไะเลยอุ้ยทุกคนนี่เล็กมากเลยค่ะเล็กกระจิ๋วหลิวเลยแค่นี้เสร็จแล้วพี่การเป็นไงบ้างคะใครมานวดท้องเราเนี่ยมันเหมือนนวดแผ่นทายดัดเว้งเออ คือมันไม่ได้เจ็บเลยนะจริงเพราะว่ายาชาเขาถึงจริงๆอโอเคแล้วหมอนางหลับด้วยงานละเอียดอ่ะหมอหล่อนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช <c oughs> เขาเขาเขาทำเขาทำแบบดูดไขมันหงานละเอียดมากยอหมอนิดนึงแต่หล่อนจริงไว <c oughs> ้ได้ <c oughs> คืออยากจะแนะนําว่าตรงนี้มือชีพจริงๆนะทุกคนไว้วาง,งใจได้และสะอาดและปลอดภัยมากๆจริง <c oughs> แนะน,นาโรงพยาบาลนี้เลยค่ะ